ขอบพระคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติเป็น ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับของรายการศึกเพชรยินดีของเราครับขอบพระคุณคุณอำนวยเกียรติบำรุงครับท่านนายสนามพร้อมด้วยพี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกียรติบำรุงท่านรองนายสนามครับรวมถึง โตโยต้า เค มอเตอร์ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีกสิบปีครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค มอเตอร์ ครับ
เอาละครับสองยกที่ผ่านมาสถานการณ์ก็ถือว่ายังสูสีคู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากแต่ว่ายกนี้นี่ปล่อยตัวออกมานี่ออกมาชิงจังหวะออกแข้งกันเหมือนเดิมครับไม่มีใครยอมใครแล้วก็ออกอาวุธทันกันเลยครับมวยคู่นี้
ยังทันกันอยู่นะครับเกมนี่ยังคู่ขี้สูสีครับขยับขยับไม่ออกเจอถีบไว้ก่อนครับสายเลือดหัวแข้งขวาเพชรบางเบิดว่ายังไงครับ ความเร็วเพิ่มมากขึ้นจาก หนึ่งสอง นะครับเนี่ยเบิ้ลแข้งไปแล้วเจอเสียบเข่าขวาคืนมาครับ วงในล็อตลัดลัดได้ล็อกได้ครับ ชิงตีขวาก่อนครับเพชรบางเบิด
ตอนนี้ก็ดูทำท่าจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับสายเลือดไม่ถอยโอ้แต่เพชรบางเบิดก็จะชิงเดินก่อนไม่ยอมเอาแล้วครับดูพอเข้ามานี่โดนตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับทางด้านของสายเลือดวงในตีได้ไม่ได้นะครับตีไม่ชัดเจนนี่ต้องแยกก่อนครับ
อือหือนี่ครับยกที่สามอุ้ยมาพกหนักพกของหนักของแรงมาแล้วครับเพชรบางเบิดอือหือเดี๋ยวดูครับสายเลือด ประเภทคลาสสิกโอ้ยขวาสวยขวาสวยคาไว้คาอุ้ยมาเกือบไปครับ
โอ้โหดอกนี้ทำได้สวยนะครับโอ้โหดอกนี้ยิ่งสวยกว่านะครับเพราะว่ากระโดดเตะแล้วก็คาไว้นี่เข้าตากรรมการครับดอกนี้ทางด้านของเพชรบางเบิดเอาละครับสายเลือดจะรับไม่ได้ต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้แล้วครับเพราะว่ายิ่งชกเนี่ยยิ่งดูว่าทางด้านของเพชรบางเบิดเนี่ยจะมั่นใจเหลือเกินนะครับตอนนี้
สายเลือดพยายามกินด้วยลูกคลาสสิกกินด้วยลูกฝีมือเลยครับขณะที่บางเพชรบางเบิดต้องแบบนี้เลยครับ อาศัยลูกขยันครับแล้วก็ระยะหลังเริ่มทำได้ดีขึ้นมาครับจนทำให้สถานการณ์นี้ตีตื้นครับเพชรบางเบิดค่อยๆขยับเกมเดินเข้าหาต่อครับแต่ไม่ไม่ได้วู่วามนะครับละเอียดละเอียดเข้าไปครับวงในจับได้แทงเข่าขวาสายเลือดมีโต้คืนเหมือนกันครับจะเทเทไม่ล้มก็ตีคนละเข่าแล้วครับหากก็ยังไม่ล้มครับ
โอ้โหวงในนี่ก็ทันกันเหลือเกินนะครับไล่แขนกันนะครับไม่มีใครยอมเสียเปรียบเอาละครับตอนนี้ดูว่าทางด้านของสายเลือดเริ่มขยับออกแข้งขวาบ้าง เพชรบางเบิดโอ้ยเอาละครับดูขวาขวายังไม่เข้านะครับ
ภาคแรกภาคแรกเสมอกันมาแบบสุดมันมาโอ้ มาเตะเขาครับมาแต่ว่าผิดจังหวะไม่เป็นไร มาลุกขึ้นมาสู้กันต่อปลายยกที่สามขยับเข้าไปครับเพชรบางเบิด อือหือสายเลือดมาขยับคูขยับคูอืมมาเดี๋ยวดูช็อตเด็ดมีไหมปลายยกอ่าสายสวยอ่าเพชรบางเบิดเอาคืนหมดยกครับหมดยกที่สาม การตัดทุกชนิดครบวงจรครับพร้อมให้คำปรึกษาด้านงานเชื่อมโดยทีมช่างผู้ชำนาญนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สี่ แปด ครับ
เอาละครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี้ออกมาปล้ำในตีเข่าสู้กันทางด้านของเพชรบางเบิดนี่มีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ขวาทันทีนะครับโอ้โหแต่สายเลือดไม่สนคลาสสิกจริงๆกับฝีมือครับคอยดันนะครับออกแข้งดูครับไม่สนแล้วโอ้ยดอกนี้นะครับไปเสียจังหวะนะครับโดนทางด้านของสายเลือดนี่หวดชายโครงล้มลงไปนี่เอาแล้วครับตอนนี้วงในวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำนะครับทางด้านของเพชรบางเบิดแต่สายเลือดนี่คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้ครับ
ยกที่แล้วได้เห็นนะครับว่าเพชรบางเบิดพอเป็นตัวเดินเดินได้เร็วแล้วก็ทำได้ครับแต่ว่ายังยังขาดความต่อเนื่องและความปะติดปะต่อครับ นี่ครับจุดนั้นยกนี้คงคงต้องเอามาใช้อะครับเพราะว่าถ้าไปเดินช้าก็จะจะแหมจะเสร็จเจ้า สายเลือดหมดนะครับ เดินเข้าไปครับเจอเสียบเข่ามาโต้คืนด้วยเข่าครับเพชรบางเบิด วงในแหมพยายามจะขึ้นขึ้นคอแต่ว่าสายเลือดไม่ยอมให้ขึ้นครับเอาเทไม่ล้มเตะขวาไปครับยังติดอยู่แข้งซ้ายของสายเลือดครับ เพชรบางเบิดขยับเข้าไปก็เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ
ดู ดูว่าทางด้านของสายเลือดนี่จะได้เปรียบความรวดเร็วนะครับเอาแล้วครับแต่ไม่สนเลยครับเพชรบางเบิดพยายามจะอวดขวาโต้คืนเหมือนกันต้องเดินให้เร็วนะครับเดินช้านี่ดูว่าจะโอ้ดูทางด้านของสายเลือด เอาแล้วครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่าคู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรบางเบิดนี่ชวนทะเลาะตลอด
อือหือ ลูกเกมคล้ายๆภาคแรกเลยครับพี่อาลีมาต้นๆแดงนำเหลื่อมไปนิดๆเหลื่อมนิดๆมาแต่ว่านี่ครับเอาเพชรบางเบิดมาผู้ตามแต่ว่าตามแบบนี่ครับตามแบบมีอนาคตเลยเพชรบางเบิดเสียบอ้าวโอ้โหตอนนี้สถานการณ์คู่ขี้คู่ขี้ชิงเอาเอาโอ้โห มาพลาดลูกนี้ครับ
โอ้โหดอกนี้นี่ชูดเข้าโกนะครับเอาเลยครับตอนนี้สถานการณ์นี่ทำท่าจะ พลิกผันแล้วนะครับปล่อยให้ทางด้านของสายเลือดนี่ต้องออกมาเดินออกมาเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วครับเป็นทางเพชรบางเบิดเลยครับตอนนี้ออกมาคุมเกมคอยบังคอยโต้ครับ
โอ้โหชกทีไรเบียดทุกทีครับ หมายแถวบ้านผมเรียกเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับแบบนี้ครับปลายปลายยกที่สี่ครับเอาแข้งขวาจับได้โต้คืนด้วยแข้งครับ โต้ไปสองแข้งเลยครับสายเลือดไม่รู้พอไม่พอแต่ว่าเพชรบางเบิดเดินเข้าหาครับ เนี่ยพอเดินแล้วทำได้ครับขอให้เดินอย่างเดียวเถอะเอาเจอแข้งซ้ายไปแต่ว่ายังติดบังครับเพชรบางเบิดขยับขยับละปลายปลายยกที่สี่ครับแข้งขวาแข้งขวาคืนแบบไหนครับคืนยังไม่เต็มแข้งครับหมัดซ้ายหมัดขวาเติมเข้ามาแทงเข่าขวาครับ
โอ้โหเอาละครับตอนนี้ถือว่าจะเป็นงานหนักของทางด้านสายเลือดแล้วนะครับเพราะเพชรบางเบิดนี่ดูว่าจะมั่นใจจะคุมเกมแล้วตอนนี้เตะไปนี่สายเลือดเตะไปนี่คอยบังนะครับบังเอาไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้โอ้เก็บอาวุธเก่งด้วยครับทางด้านของเพชรบางเบิด
โอ้โหแม่มันเกรงแล้วครับแม่ลูกเกมมันกดดันนะครับอ้าวหมดยก
มาดูยกสุดท้ายนะครับตอนนี้ต้องไล่สาวหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของสายเลือดยังมีเวลาอีกสามนาทีนะครับไม่สนนี่นะครับจิ้มท้องฟันศอกเอาทางด้านของเพชรบางเบิดเองก็จะรับเยอะไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ
นี่ครับมาฝ่ายแดงสายเลือดมาดีทุกอย่างครับมาแต่ว่ากระดูกมวยอาจจะยังไม่เยอะ น่าติดตามทั้งคู่แล้วครับฝ่ายแดงที่ชื่อสายเลือดนี้เพราะคุณพ่อครับฟ้าสุชนสิทธิโอ ยอด muaythai นะครับยอดนักชกถ้วยพระราชทาน ดูลูกชายครับเก่งอาวุธเยอะดีทุกอย่างแต่ว่านี่ครับกระดูกประสบการณ์มาเมื่อกี้ไปเสียหายนิดเดียวโอ้โหตอนนี้เป็นผู้ตามเลยครับ
เรียกว่าพอมวยฝีมือนะครับพอออกมาเดินเนี่ยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่เก๋าเกมด้วยไม่มั่วไม่ปะทะเอาละครับหมัดต่อยเข้าไปแล้วครับตอนนี้โอ้มีศอกด้วยสลับด้วยนะครับทางด้านของสายเลือดเอาละครับตอนนี้ยังไงก็เพชรบางเบิดจะไปรับไม่ได้นี่นะครับต้องอุ้มไว้ก่อนนะครับคุมเกมมาไว้โอ้โหสดจริงๆนะครับต่อสุรัตน์ช่วงนี้
ครับโอ้โห ว้าเดี๋ยวดูครับคู่ต่อไปไก่ป่ากับดอกไม้ป่าเพชรยินดีเจอกับตอนเอ้ามา มาเมื่อกี้มาถ้าเต็มข้อก็มาได้ได้เฮเลยครับพี่ลี
เปลี่ยนเสิร์ฟอีกเหมือนกันนะครับถ้าเต็มข้อเนี่ยโอ้โหเอาแล้วครับแต่ว่าไปโดนปลายเท้าไปหน่อยไม่สนแล้วนะครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งตอนนี้เดินเร็วขึ้นแล้วเอายังไงครับโอ้โห เอาแล้วครับยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับทางด้านของสายเลือดแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ครับเพชรบางเบิดเองก็มั่นใจนะครับตอนนี้คุมเกมถอยนะครับตั้งรับคอยเตะคอยถีบนี่นะครับโอ้โหมวยเก๋าจะเป็นอย่างนี้นะครับเริ่มงัดออกมาใช้แล้วครับกระดูกมวย
นี่ครับเหลือเวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาที โอ้แต่ว่าเนี่ยครับความพยายามแกยังมีอยู่ครับติดเข้าไปครับ แต่ว่าตอนนี้ยิ่งเวลาเหลือน้อยเข้าไปเรื่อยๆสถานการณ์ก็ เพชรบางเบิดก็ ใกล้แล้วครับใกล้จะยิ้มอย่างภาคภูมิเต็มที่ อีกประมาณครึ่งนาทีครับพี่อาลี
เอาละครับจุดเปลี่ยนนี้นิดเดียวจริงๆนะครับในช่วงปลายยกที่สี่ เวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับตอนนี้ทางด้านของสายเลือดเบียดเข้าไปต่อยหมัดเอาละครับดูเพชรบางเบิดนี่โอ้โหวันนี้ชกละเอียดชกรัดกุมด้วยนะครับไม่มีประมาทให้เห็นเลย เอาละครับมาดูยังทันหรือไม่ทันครับ
โอ้โหนี่ครับ ตอนนี้อืมสายเลือดตอนนี้ต้องกำปั้นแล้วครับคำตอบสุดท้าย แต่ว่าเพชรบางเบิดนี่ครับมวยกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินสูง โอ้โหนี่ครับว่าแย่เอาไว้เคลียร์นิดหน่อย หมดยกครับหมดยกสุดท้าย โอ้โหสู้กันแบบสนุกเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ
กรรมการลงนามวงนะครับแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการไปให้ที่มุมน้ำเงินครับ เพชรบางเบิดต่อสุรัตน์นะครับวันนี้เป็นฝ่ายได้รับการชูมือจากครั้งที่แล้วเนี่ย